สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลยพี่ชายเราจะยังออกไปอยู่ไหมฮั่ววีเฮ่ากล่าวว่าไปสิสองสามวันมานี้ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเป็นเวลาเกือบสิบวันแล้วที่จักรวรรดิสุริยันจันทราบุกรุกชายแดนของเราแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรตั้งแต่นั้นมาสิ่งนี้ผิดปกติอย่างสิ้นเชิงกำลังเสริมของเราทั้งหมดมาถึงที่นี่แล้วพวกเขากำลังพยายามจะต่อสู้กับเราในสถานะสูงสุดของเราหรือไม่ทำไมพวกเขาไม่ฉวยโอกาสเมื่อเราอ่อนแอนี่มันแปลกเกินไปมันไม่เข้ากับกลยุทธ์ทางทหารปฏิบัติตามข้าขณะที่เขาพูดฮั่ววีเฮ่าก็ออกไปกับไต้หลัวหลี่และมุ่งหน้าไปที่กำแพงเมืองตอนนี้ท้องฟ้าได้เปลี่ยนเป็นมืดแล้วหลังอาหารเย็นเมืองเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลายและหายากมีเพียงแนวป้องกันที่ด้านบนของกำแพงเมืองยังคงแน่นหนาเนื่องจากศัตรูสามารถมาถึงได้ทุกเมื่อนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับด้านตะวันตกของกำแพงเมืองไต้หลัวหลี่กระซิบกลับฮั่ววีเฮ่าหลังจากมองไปที่ทหารที่ด้านบนและด้านล่างของกำแพงเมืองตลอดจนเครื่องมือวิญญาณสอดแนมพี่ชายเราจะออกไปอย่างไรการป้องกันแน่นหนามากในขณะนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูแอบเข้ามาฮั่ววีเฮ่าส่ายหัวและพูดว่าเมื่อเทียบกับจักรวรรดิสุริยันจันทราจักรวรรดิชิงหลัวของเรานั้นได้กว่ามากในแง่ของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมในระดับดังกล่าวไม่มีประโยชน์อย่างสมบูรณ์ในการป้องกันศัตรูข้าจะบอกเจ้าให้รู้ว่าตอนนี้มีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศที่สูงมากเหนือเมืองจักรพรรดิ สามพัน เมตรอะไรนะไต้หลัวหลี่ตกตะลึงเครื่องมือวิญญาณสอดแนมบนท้องฟ้า สามพัน เมตรโดยทั่วไปแล้วแม้แต่ราชทินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ไกลเกินกว่า หนึ่งพัน เมตรยิ่งบินได้สูงเท่าไรพวกเขาก็ยิ่งหมดแรงมากขึ้นเท่านั้นแม้ว่าท้องฟ้าจะแจ่มใสแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นท้องฟ้า สามพัน เมตรเป็นเรื่องที่น่ายกย่องอยู่แล้วถ้าเครื่องมือวิญญาณสอดแนมภาคพื้นดินของจักรวรรดิชิงหลัวสามารถมองขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ห้าร้อยเมตรฮั่ววีเฮ่าถอนหายใจพูดว่านี่คือความแตกต่างระดับอุตสาหกรรมมิฉะนั้นทำไมจักรวรรดิสุริยันจันทราถึงกล้าพอที่จะโจมตีสามอาณาจักรพวกมันแข็งแกร่งมากไต้หลัวหลี่ถามว่านี้หมายความว่าพวกเขาสามารถติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเราได้ใช่หรือไม่ฮั่ววีเฮ่าตอบว่าแค่ประมาณการแต่ถ้าว่ามันยากมากที่จะสร้างเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศในระดับสูงเช่นกันมีไม่มากในจักรวรรดิสุริยันจันทราและแต่ละเครื่องมีค่าใช้จ่ายสูงมากในการผลิตนี่คือเหตุผลที่พวกเขาสามารถจับตาดูสถานที่สำคัญบางแห่งเท่านั้นและความชัดเจนของการเฝ้าระวังของพวกเขาจะไม่ดีนักเชียนจือเหวินเคยพูดคุยเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศบนที่สูงกลับฮั่ววีเฮ่ามาก่อนเนื่องจากพวกมันอยู่ไกลเกินไปมันจึงยากมากที่จะควบคุมพวกมันหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเราอาจสูญเสียการควบคุมเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศบนที่สูงในทันทีนอกจากนี้พวกมันยังอยู่ห่างจากพื้นดินมากเกินไปและทำให้ประสิทธิภาพลดลงในตอนกลางคืนยังถือว่าอยู่ในขั้นทดลองเห็นได้ชัดว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราต้องการใช้สงครามครั้งนี้เพื่อทดสอบเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้แน่นอนเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศในระดับสูงยังคงสามารถติดตามการเคลื่อนไหวทางทหารขนาดใหญ่บนพื้นดินได้แม้ว่าจะไม่ได้แม่นยำมากก็ตามสิ่งนี้มีประโยชน์มากในสงครามแม้แต่ราชทินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถตรวจจับเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศบนที่สูงจากพื้นดินได้ น่าเสียดายที่จักรวรรดิสุริยันจันทราเจอคนอย่างฮั่ววีเฮ่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนมันยากมากสำหรับฮั่ววีเฮ่าที่จะบินขึ้นไปในอากาศ สามพัน เมตรแต่ความสูงไม่ได้ส่งผลต่อการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาเมื่อใดก็ตามที่เขาเป็นอิสระในเมืองเขาจะใช้การตรวจทางจิตวิญญาณเพื่อสำรวจหาความผิดปกติใดๆในเมืองการตรวจไปในทิศทางเดียวของเขามีระยะที่มีประสิทธิภาพ ห้า กิโลเมตรแม้จะไม่ใช้ดวงตาแห่งโชคชะตาเมื่อเขาสำรวจท้องฟ้าเขาสามารถตรวจจับเครื่องมือวิญญาณการสอดแนมทางอากาศในระดับสูงได้เราควรบอกทหารหรือไม่พวกเขาสามารถคิดหาวิธีที่จะนำเครื่องมือวิญญาณสอดแนมนั้นลงมาได้ไต้หลัวหลี่กล่าวฮั่ววีเฮ่าส่ายหัวและตอบว่าไม่จำเป็นเช่นกันเราทำเองได้เจ้าไม่เคยบินมาก่อนเหรอข้าจะให้เจ้าสัมผัสประสบการณ์การทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าไต้หลัวหลี่ยังไม่มีวงแหวนสี่และไม่สามารถใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้แน่นอนว่าเขาไม่เคยบินมาก่อนก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้ฮั่ววีเฮ่าวางมือข้างหนึ่งไว้ใต้รักแร้ของไต้หลัวหลี่และไต้หลัวหลี่รู้สึกว่าแสงรอบตัวเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อยเขาและฮั่ววีเฮ่าลอยขึ้นและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วเขาเกือบจะตะโกนเพราะมันกระทันหันเกินไปพี่ชายท่านองอาจเกินไปพวกเราจะถูกยิงได้ไต้หลัวหลี่พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อระงับเสียงของเขาในขณะที่เขาพูดกับฮั่ววีเฮ่าเขาตกใจเมื่อหันไปมองฮั่ววีเฮ่านี่เป็นเพราะว่าไม่มีเครื่องมือวิญญาณแบบบินได้อยู่บนหลังของเขานี่หมายความว่าฮั่ววีเฮ่ากำลังขับเคลื่อนพวกเขาด้วยพลังวิญญาณของเขาเองสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าฮั่ววีเฮ่าอย่างน้อยก็เป็นมหาปราชญ์วิญญาณพี่ชายท่านแก่กว่าข้าแค่ปีเดียวเองจริงๆเหรอไต้หลัวหลี่แทบจะพูดไม่ออกมหาปราชญ์วิญญาณอายุสิบเก้าปีนี่ไม่น่าเชื่อเกินไปฮั่ววีเฮ่ายิ้มแล้วตอบว่าใช่เจ้าไม่เห็นรูปลักษณ์ดั้งเดิมของข้างั้นเหรอข้าดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอดวงตาของไต้หลัวหลี่เป็นประกายพี่ชายท่านเป็นอัจฉริยะจริงๆฮั่ววีเฮ่านึกถึงคติของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แล้วตอบว่าไม่ข้าเป็นสัตว์ประหลาดต่างหากณจุดนี้ไต้หลัวหลี่ตระหนักว่าไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากเมืองจักรพรรดิไม่มีวี่แววของการโจมตีใดๆมุ่งสู่ท้องฟ้าแต่ถ้าว่าเขาไม่รู้ว่าทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้าเชี่ยวชาญในด้านพลังจิตวิญญาณวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าคือดวงตาของข้ามันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบพลังจิตวิญญาณข้ามีทักษะวิญญาณที่สามารถปกปิดข้าได้มันเหมือนกับการปิดบังร่างกายของข้าข้าได้ปิดบังเราและซ่อนรัศมีของเราแล้วพวกเขาจะไม่ค้นพบเราฮั่ววีเฮ่าอธิบายอย่างอดทนกับน้องชายของเขาไต้หลัวหลี่รู้แจ้งเขามองลงมาและตระหนักว่าเมืองนั้นเล็กลงเรื่อยๆจากมุมมองของพวกเขาแต่ถ้าว่าเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงกระแสอากาศที่ไหลเข้ามาหาเขามันน่าตื่นเต้นมากข้ารู้สึกดีมากที่ได้บินข้าต้องฝึกฝนให้หนักขึ้นเมื่อข้าได้รับวงแหวนสี่วงในที่สุดข้าก็จะสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ไต้หลัวหลี่กล่าวอย่างตื่นเต้นฮั่ววีเฮ่ากระตุกแล้วพูดขึ้นว่ามันน่าตื่นเต้นใช่ไหมมันน่าตื่นเต้นมากความรู้สึกของการบินนั้นดีมากไต้หลัวหลี่ตอบอย่างจริงใจฮั่ววีเฮ่ากล่าวว่ายังมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายข้าจะบอกเจ้าเกี่ยวกับพวกเขาในภายหลังขณะที่เขาพูดเขาก็เปิดปีกผีเสื้อและบินสูงขึ้นไปในท้องฟ้าพวกเขาอยู่นอกเหนือขอบเขตที่เครื่องมือวิญญาณสอดแนมในเมืองจักรพรรดิสามารถตรวจจับได้แล้วมันเป็นเรื่องปกติสำหรับฮั่ววีเฮ่าที่จะใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขาในตอนนี้ด้วยความสามารถของเขามันเป็นไปไม่ได้ที่จะบินขึ้นไปในอากาศสูงถึง สามพัน เมตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขากำลังอุ้มคนอื่นอยู่ในขณะนี้รายละเอียดของเมืองจักรพรรดินั้นเล็กลงไปมากในตอนนี้ในความมืดมิดพวกมันก็ค่อยๆหายไป ทุกสิ่งรอบตัวตอนนี้กลายเป็นสีดำสนิท พวกเขาไม่รู้สึกว่ามีอากาศไหลเข้าใส่พวกเขาเช่นกัน ไต้หลัวหลี่รู้สึกเหมือนทุกอย่างไม่จริง ราวกับว่าเขาได้เข้าสู่อีกโลกหนึ่ง ภายใต้การดูแลของฮั่ววีเฮ่าต้องใช้เวลาพอสมควร ในการบินขึ้นไปในอากาศ สามพัน เมตรฮั่ววีเฮ่าค้นพบว่าพลังวิญญาณของเขาถูกใช้มากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เขาข้ามเครื่องหมายพันเมตร โชคดีที่เขาได้รับความช่วยเหลือ จากเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ แต่ถ้าว่าพลังวิญญาณในเครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขา ก็จะหมดไปอย่างมากเช่นกันยิ่งเขาไปสูงเท่าไหร่ ด้วยความช่วยเหลือของขวดนมไม่กี่ขวดฮั่ววีเฮ่าสามารถรักษาปริมาณพลังวิญญาณที่ถูกใช้ออกไปได้ แต่ถ้าว่าพวกเขาพุ่งขึ้นสู่ที่สูงช้าลง ด้วยเหตุนี้พลังวิญญาณของฮั่ววีเฮ่าได้ล็อกไว้กับเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศในระดับสูงมานานแล้ว ความซับซ้อนของเครื่องมือวิญญาณนี้ หมายความว่ามันมีคุณสมบัติเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับแปดสามารถควบคุมได้จากระยะไกล และยังคงอยู่ในอากาศ เพื่อการสอดแนมที่ระดับความสูงที่สูงมาก นี่เป็นทิศทางการพัฒนาในอนาคตของการสอดแนมอย่างแน่นอน หลังจากผ่านไปกว่า สิบ นาที ในที่สุดฮั่ววีเฮ่าก็นำไต้หลัวหลี่มาอยู่ตรงหน้าเครื่องมือวิญญาณสอดแนม ซึ่งเป็นมาตรฐานทางเทคโนโลยีสูงสุดในปัจจุบัน เครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศ บนระดับความสูงนี้เปรียบเสมือนลูกบอลขนาดใหญ่ ส่วนล่างทำด้วยเหล็กสังเคราะห์ ขณะที่ส่วนบนมีใบเรือโลหะสี่ใบ ซึ่งช่วยให้มีความสมดุลในอากาศ มีขวดนม สิบสอง ขวดติดตั้งอยู่ในใบเรือทั้งสี่ใบ ขวดนมเหล่านี้ใช้เพื่อเติมพลังวิญญาณที่ถูกใช้ด้วยเครื่องมือวิญญาณนี้ เมื่อเครื่องมือวิญญาณนี้บินตามระดับบังคับ ใบเรือเหล่านี้ก็หดกลับ หลังจากที่มันไปถึงที่ตั้งแล้ว ใบเรือเหล่านี้ก็จะเปิดขึ้นเพื่อให้สมดุล นอกจากนี้เครื่องมือวิญญาณนี้ยังสามารถปรับมุมและตำแหน่งในอากาศ เพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย จักรวรรดิสุริยันจันทราใช้เวลาหลายปี ในการค้นคว้าเรื่องนี้ และทำเสร็จก็ต่อเมื่อ ขวดนมปิดผนึกถูกประดิษฐ์ขึ้นเท่านั้น มิฉะนั้นจะไม่สามารถใช้งานได้ในระยะยาวฮั่ววีเฮ่ายิ้มและแสงสีทองส่องเข้ามาในดวงตาของเขา ไต้หลัวหลี่มองเห็นลูกคลื่นที่บิดเบี้ยวไปรอบๆเครื่องมือวิญญาณสอดแนมนี้ทันที เครื่องมือวิญญาณสอดแนมนี้ไม่ได้เปล่งแสงใดๆ และแทบจะมองไม่เห็นในเวลากลางคืน แต่ถ้าว่าลำแสงที่บิดเบี้ยวเหล่านี้เป็นสีทองซึ่งทำให้เห็นได้ชัดเจนมาก ตอนนี้ไต้หลัวหลี่สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าเครื่องมือวิญญาณสอดแนมบนท้องฟ้าที่สูงนี้ หน้าตาเป็นอย่างไร มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงสองเมตรเท่านั้น มันเริ่มสั่นเล็กน้อยเมื่อลำแสงที่บิดเบี้ยวปรากฏขึ้น ราวกับว่ามันกำลังดิ้นรน น่าเสียดายที่พลังทางจิตวิญญาณของฮั่ววีเฮาได้มาถึงอาณาจักรของวัตถุที่เป็นรูปธรรม และเขากำลังใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณของเขา การต่อสู้ของเครื่องมือวิญญาณนี้ไร้ประโยชน์ฮั่ววีเฮารีบพุ่งไปข้างหน้า ขณะที่เขาลากไต้หลัวหลี่ด้วยมือเดียว เขาใช้มืออีกข้างหนึ่งเพื่อแตะเครื่องมือวิญญาณสอดแนมอย่างรวดเร็วสองสามครั้ง ขวดนมปิดผนึกถูกดึงออกมาจากเครื่องมือวิญญาณอย่างรวดเร็ว และฮั่ววีเฮาก็ใส่มันลงไปในเครื่องมือวิญญาณ ประเภทการจัดเก็บของเขา หลังจากนำขวดนมปิดผนึกทั้ง สิบสอง ขวดออก เครื่องมือวิญญาณก็สูญเสียพลัง คลื่นพลังวิญญาณทั้งหมดหายไป และมันทำได้เพียงอยู่บนท้องฟ้าเพราะใบเรือของมันฮั่ววีเฮาดึงเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของ พลอยแสงดาวของเขาออกมา พลอยแสงดาวสว่างว่าก่อนที่เครื่องมือวิญญาณสอดแนวระดับสูงทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ในเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของของเขา ปากของไต้หลัวหลี่กำลังอ้าปากค้าง เขาคิดในใจว่าพี่ชายของข้าทำอะไร ไม่เพียงแต่การฝึกฝนของฮั่วหวีเฮาจะทำให้เขาตกตะลึง แต่แม้กระทั่งความคุ้นเคยกับเครื่องวิญญาณของเขา ก็ยังน่าประหลาดใจอีกด้วย เขายังไม่รู้ว่าจะตอบโต้กับเครื่องมือวิญญาณนี้อย่างไร ถ้าเป็นเขา เขาคงจะโจมตีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมและทำลายมันแต่ฮั่ววีเฮ่าอดไม่ได้ที่จะทำลายมันมันเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับแปดขั้นสูงทางเทคโนโลยีเขาจะนำมันไปให้อาจารย์เชียนค้นคว้าด้วยการค้นคว้าพวกเขาสามารถเร่งการวิจัยของพวกเขาในเครื่องมือวิญญาณการเฝ้าระวังทางอากาศระดับสูงของตนเองได้ภายในสิบปีฮั่ววีเฮ่าไม่ได้เสียเวลาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาจากที่เขาอยู่ในเมืองเขาได้สำรวจเครื่องมือวิญญาณสอดแนมนี้ด้วยการตรวจทางจิตวิญญาณของเขา สองสาม ครั้งเขาได้ค้นพบประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยถ้าเขาไม่ได้ใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณเพื่อทำลายการเชื่อมต่อกับจักรวรรดิสุริยันจันทรามันจะสามารถปลดปล่อยเกราะป้องกันวิญญาณระดับเจ็ดโดยอัตโนมัติเพื่อปกป้องตัวมันเองเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นมันจะหดตัวอย่างรวดเร็วที่สุดก่อนที่จะหลบหนีไม่ใช่ว่ามาตรการป้องกันของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นไม่รัดกุมหรือปลอดภัยเพียงพอเพียงแต่ว่าพวกมันได้พบกับใครบางคนเช่นฮั่ววีเฮ่าที่สามารถใช้การเลียนแบบของเขาเพื่อซ่อนตัวจากพวกมันพี่ใหญ่เก็บไว้ทำไมไต้หลัวลีถามด้วยความสงสัยฮั่ววีเฮ่ากล่าวว่าแน่นอนว่าเพื่อการวิจัยข้าไม่ได้เป็นแค่วิญญาจารย์ข้าเป็นวิศวกรวิญญาณด้วยเออใช่เจ้าคิดว่าการบินก่อนหน้านี้น่าตื่นเต้นมากใช่ไหมเจ้าต้องการอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านี้อีกไหมไต้หลัวลีตื่นเต้นเมื่อเขาถามว่าอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ข้าอยากลองนี่ไงฮั่ววีเฮ่ายิ้มและปล่อยมือบนรักแร้ของไต้หลัวลีก่อนที่ไต้หลัวลีจะตอบสนองเขาก็ตกลงไปแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไปและไต้หลัวลีไม่ได้เตรียมตัวเลยเสียงกรีดร้องของเขาดังก้องอยู่บนท้องฟ้าและเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่งเมื่อรู้สึกถึงความไร้น้ำหนักอย่างแรงกล้าฮั่ววีเฮ่ายังคงรอยอยู่ในที่ที่เขาอยู่และสวมรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาพึมพำกับตัวเองว่าดีมากความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณของไต้หลัวลีทะยานขึ้นเมื่อเขาหวาดกลัวสิ่งนี้ได้เพิ่มการกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาต่อไปความรู้สึกของการตกนั้นน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งมันน่าตื่นเต้นมากที่ไต้หลัวลีกระชับหน้าท้องส่วนล่างของเขาให้แน่นเขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้โดยไม่รู้ตัวขนสีขาวบนร่างของเขามีแสงสีแดงจางๆในขณะที่ราชาบนหน้าผากของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดเสียงกรีดร้องของเขาหยุดลงในขณะที่เขาปลดปล่อยพลังวิญญาณด้วยสุดกำลังหวังจะลดความเร็วของการตกลงสู่พื้นของเขาหลังจากที่เขาสูญเสียการปกป้องของฮั่ววีเฮ่าเขาเข้าใจอย่างแท้จริงว่าทำไมการอยู่บนท้องฟ้าจึงอันตรายมากอุณหภูมิบนท้องฟ้าต่ำกว่าบนพื้นดินมากความหนาวเย็นและความมืดทำให้เขาหวาดกลัวที่สำคัญเขาไม่มีทางลดความเร็วของการตกลงสู่พื้นได้จากการฝึกฝนในปัจจุบันเขาไม่สามารถควบคุมพลังวิญญาณของเขาเพื่อลดผลกระทบจากการตกลงได้ทำไมทำไมเจ้าต้องทำร้ายข้าแบบนี้ไต้หลัวลีเผยดวงตาที่สิ้นหวังอย่างช้าๆเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่านี่จะเป็นวิธีที่เขากำลังจะตายขณะที่จิตใจของเขาว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเบาลงและกระแสลมแรงที่พุ่งเข้าหาเขาขณะที่เขาตกลงมาก็หายไปความหนาวเย็นที่รุนแรงที่เขารู้สึกก็หายไปมือหนึ่งคว้ารักแร้ของเขาและเขาก็ร่องรอยไปบนท้องฟ้าอีกครั้งน่าตื่นเต้นใช่ไหมเสียงอันอ่อนโยนดังขึ้นในหูของเขาไต้หลัวลีหันไปและเห็นฮั่ววีเฮ่ายิ้มเล็กน้อยไต้หลัวลีโกรธมากในขณะที่เขาตะโกนว่าเจ้าพยายามที่จะฆ่าข้าใช่ไหมฮั่ววีเฮ่ายิ้มและตอบว่าเจ้าไม่ได้บอกหรือว่าเจ้าต้องการลองอะไรที่น่าตื่นเต้นเจ้ายังอยู่ห่างจากพื้นดินประมาณ หนึ่งพัน เมตรแต่เจ้าทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม ถ้าข้าจับเจ้าก่อนที่เจ้าจะลงพื้น ไต้หลัวหลี่พูดอย่างโกรธเคืองว่า นั่นตื่นเต้นเหรอ ข้าอาจจะตายไปแล้วก็ได้ แม้ว่าเขาจะหยุดเคลื่อนไหวในอากาศแล้ว แต่ก้นของเขายังคงสั่นสะท้าน เมื่อขาของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เขายังคงหอบอย่างหนัก ดูขนของเจ้าสิฮั่ววีเฮ่าชี้ให้เขาเห็น ไต้หลัวหลี่มองลงมาอย่างไม่รู้ตัว และประหลาดใจที่เห็นว่าขนสีขาวของเขากลายเป็นสีแดงจางๆ หลังจากที่เขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา นอกจากนี้เขาไม่ได้อยู่ในสภาพคลั่งอย่างที่เขาเคยเป็นมาก่อน เจ้ารู้ไหมว่านี่หมายถึงอะไรธาตุทางจิตวิญญาณในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า คือการหลอมรวมกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ดั้งเดิมของเจ้าธาตุของพยัคฆ์ขาว เมื่อขนของเจ้ามีสีแดงเลือดทั้งหมด เมื่อเจ้าปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า ไม่ว่าในกรณีใด ๆ แสดงว่าวิวัฒนาการของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า สมสมบูรณ์ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า น่าจะแข็งแกร่งกว่าพยัคฆ์ขาวทั่วไป และทักษะวิญญาณที่น่ากลัวจะมีธาตุทางจิตวิญญาณ มุมปากของไต้หลัวหลี่กระตุก เมื่อเขาฟังคำอธิบายของฮั่ววีเฮ่านั่นคือพี่ชายแท้ๆของข้าเหรอ แน่นอนฮั่ววีเฮ่ากล่าวอย่างจริงจัง ไต้หลัวหลี่หัวเราะและกล่าวว่า คราวหน้าจะใช้วิธีนี้บอกข้าก่อนไม่ได้หรือไง รู้ไหมว่าตอนนั้นข้าคิดว่าข้ากำลังจะตายจริงๆฮั่ววีเฮ่ากระตุกและพูดว่า สิ่งนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อเจ้ารู้สึกถึงความรู้สึกเช่นนั้น มิฉะนั้น การกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า จะถูกกระตุ้นและปลดปล่อยออกมาได้ยังไง ถ้าการกลายพันธุ์ของเจ้าถูกปล่อยออกมาได้ง่ายดายทำไมเจ้ายังไม่สามารถทำได้ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ความตื่นเต้นอย่างที่สุด เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเร่งการกลายพันธุ์ แต่ถ้าว่าข้าเคยใช้วิธีนี้มาก่อน ดังนั้นครั้งหน้าจะไม่ได้ผลแบบนี้อีก ไปกันเถอะ เขาเปิดใช้งานเครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขา และฮั่ววีเฮ่าก็นำไต้หลัวขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง เขาขึ้นไปในระดับความสูงประมาณ หนึ่งพัน เมตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ